สวัสดีครับเพื่อนๆ นะครับ คลิปนี้ก็มาดูต้น บอนไซมะพร้าวต้นนี้อีกต้นนะครับที่ ทำเคยทำคลิปไปน่าจะประมาณเดือนสองเดือนแล้วนะครับ แต่ต้นนี้นี่อายุ ประมาณ ปีครึ่งแล้วนะครับ นะครับก็ ลักษณะอย่างที่เห็นเลยนะครับก็แตกใบจริง ครบหมดแล้วนะครับแตกใบจริงแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็เลยจะมากรีดนะครับ มากรีดยอดตกแต่งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับก็คือบอนไซมะพร้าวนี่ นะหยุดแต่งไม่ได้นะครับ ถ้าหยุดแต่งก็จะเสียทรงไป นะครับ นะโอเคเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยจะมา แต่งก้านแต่ง กรีด นะยอดนะครับ อันนี้ก็ทิ้ง มาร่วมเดือนแล้วนะครับเนี่ยไม่ได้ตกแต่งเลยนะครับก็ ยอดเขาเริ่มจะ ยาวแล้วนะครับ นะก็วันนี้ก็เลยพอมีเวลานะก็มาจัดการสักหน่อยนะครับ ตกแต่ง ต้นนี้นี่เป็น ต้นแรกๆที่ผมเริ่มทำนะที่ผมเริ่มหัดทำนะครับ ก็ ถ้าจำไม่ผิดนี่ก็ประมาณหก ต้นนะครับก็เหลือรอดมา นี่แหละครับต้นเดียวเนี่ยนะครับตอนที่ทำใหม่ๆนะด้วย ความที่ยังไม่เข้าใจเนาะ ตัด ตายไปบ้างอะไรไปบ้างนะ เหลือรอดมาแค่ต้นต้นนี้ต้นเดียวนะชุดนี้นะครับ ค่อยๆกรีดไปนะครับ แต่งก้านไป ตัวนี้เป็น มะพร้าวแกงนะครับ จำไม่ได้แล้วมาจากไหน น่าจะเป็นเพื่อนจากที่ทำงานนะครับหิ้วมาให้ นะครับมาจาก น่าจะ อัมพวานะครับลูกนี้ มาไกล เห็นเราทำ บอน มะพร้าวบอนไซนะครับเขาก็เลยยกมาให้ นะ ก็ค่อยกรีด มะพร้าวบอนไซมันก็ จะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากนะครับ ต้องอาศัยที่ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆแต่ว่า มัน มันผิดจากไม้ทั่วไปคือมันมัน ได้ทรงเร็วนะครับ เป็นรูปเป็นร่างเร็ว ไปก็ ไฮไลท์ก็จะอยู่ตรงยอดนี่แหละครับเนี่ยที่เรากรีด ยอดเนี่ยต้องระมัดระวังนะครับ ถ้ามือหนักไป ก็อาจจะทำให้ยอดหัก เสียของเลยนะครับ แล้วก็เราเอาลงสุดไม่ได้นะครับเยื่อเจริญตรงนี้ เอาลงสุดไม่ได้ ไม่งั้นยอดเขาจะจะหักเลยนะครับ ก็ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว พอมาเริ่ม เปลี่ยนจากสีขาวๆเป็น เขียวนะครับเราค่อยมากรีดลงอีกทีหนึ่ง อ่า ก็ ก็ประมาณนี้ครับก็ค่อยตกแต่งไปนะครับ จริงๆแล้วก็ต้อง แต่งทุกสัปดาห์นะครับทุกสัปดาห์ ถ้าเราว่างเว้นเมื่อไหร่เนี่ยนะ เออเมื่อไหร่นี่ก็จะเสียทรง จะสูงยาวทันทีนะอันนี้ก็จะเริ่มยาวแล้ว อ่าโอเคครับเพื่อนๆนะครับก็ ประมาณนี้ครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ